Bass in your face.
สวัสดีค่ะมาพบกับนุ่นนะคะ และวันนี้นะคะนุ่นก็อยู่ที่บริษัทธอร์ออโต้นะคะ ก็เป็นบริษัทที่เรานะคะเพิ่งทำการเปิดตัวได้ไม่นานนะคะ รับประกันเรื่องคุณภาพรถอย่างแน่นอนนะคะ ว่าคัดรถสวยคุณภาพเกรด A ทุกคัน และที่สำคัญเลยนะคะ เรามี warranty ให้ถึง หก เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นก็มีรถเข้ามาใหม่นะคะ มารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ชมเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นจะพามาดูกับรถ ECO CAR ประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ได้ปีใหม่สุดๆ และที่สำคัญเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะนุ่นก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าคลิปนี้นุ่นมาพร้อมกับตัวรถคันนี้เลยนี่และตัวรถนะคะที่อยู่ด้านข้างของนุ่นตอนนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Yaris นะคะ รุ่น หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะคะ ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสาม บอกเลยนะคะ ว่าคันนี้เข้ามาเนี่ยเป็นรถใหม่ป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญได้เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของราคา เดี๋ยวนุ่นจะพิมพ์รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้กับคุณลูกค้าได้ทราบกันนะคะ ก็มาเดี๋ยวนุ่นจะพาเดินดูรอบตัวรถเลยนะคะ ว่ารถเข้าใหม่นะคะ มีสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะมาดูกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับ Yaris คันนี้นะคะ เป็นตัว Sport Premium เนาะตัวนี้ก็ได้เป็นแบบรถปี สองพันยี่สิบสอง เลยโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยการออกแบบของเขาเนี่ยจะเป็นในลักษณะโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆ ตรงกลางก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์ Toyota นะคะ เพื่อบ่งบอกว่าของเขาเนี่ย เป็นแบรนด์หลักค่ายยักษ์ใหญ่แบรนด์แข็งอะไหล่ไม่จุกจิก ดูแลรักษาง่าย และที่สำคัญมีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลย และในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ เขาใช้เป็นแบบ multi reflector เนาะมีไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมไฟ แล้วก็มีการตกแต่งในส่วนของไฟ Daytime Running Light ที่เป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ เป็นเส้นเนาะอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลย ถัดมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้เนี่ยมีการติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นการติดตั้งมาจากโรงงานเลย และที่สำคัญด้วยกับตัวนี้นะคะ เป็นตัวสปอร์ตนะ แน่นอนว่าชื่อสปอร์ตเขาก็ต้องมาพร้อมกับชุดแต่งสปอร์ตรอบคันไปเลยนะคะ เห็นด้านหน้าได้อย่างชัดเจนเลยนั่นก็คือการติดตั้งสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ก็ติดตั้งมาให้แล้วนะคะ เป็นชุดแต่งเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มาเรามาดูกันต่อในส่วนของตัวล้อนะคะสำหรับล้อของเขาเนี่ยของเขามาพร้อมกับล้อแม็กสีดำนะคะ สีเทาเข้มเนาะเห็นไหมเป็นแม็กซีรูของแท้จาก toyota เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ได้เป็นขอบ สิบห้า นะคะ ของแท้จากโรงงานเนี่ยแข็งแรงที่สุดและรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้ดีที่สุดด้วยเนาะและในส่วนของตัวยางนะคะ ของเขามาพร้อมกับยางดันล็อกทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่ สี่สิบ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นตัวยางที่ออกมาจากศูนย์ป้ายแดงเลยนะคะ ได้ยางใหม่อีก สองถึงสาม ปีค่อยเปลี่ยนยางได้เลยนะคะ และสำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัวครบรอบ หกสิบ ปีนะคะ เป็นของ Toyota นั่นเองนะคะ ก็บอกเลยว่าตัวนี้นี่ครบครันไปเลยเนาะ ถัดมาที่กระจกมองข้างนะ ตัวนี้เนี่ยพับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้า การปรับกระจกก็เป็นแบบระบบไฟฟ้าจะมีปุ่มควบคุมอยู่ภายในตัวรถ ส่วนฝาครอบกระจกเนี่ยได้เป็นสีดำเลยนะคะ ตัดกับสีของตัวรถ แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้ด้วยนะคะ ที่หูของกระจกมองข้าง แล้วก็ตัวรถคันนี้นะคะ ติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วนะ เรียบร้อยรอบคันเลย พร้อมใช้งานความหนาของฟิล์มกำลังดีด้วยนะคะ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไป มาพร้อมกับคิ้วกันสาดที่ติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานเลย ส่วนตัวกระจกทุกบานนะคะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์ Toyota ไว้แบบนี้นะคะ เพื่อบ่งบอกว่าของแท้จากโรงงาน ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน แล้วก็มีสัญญาณการขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะคะ และในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ จะได้เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยอ่ะเดี๋ยวเราดูภาพรวมด้านข้างกัน สำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัวสปอร์ตพรีเมียมนะคะ มาพร้อมกับหลังคาสีดำนะคะ ตัวรถสีขาวและชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างเป็นสีดำด้วยเห็นไหมแล้วก็อันนี้เรารับประกันเลยว่าตัวรถเนี่ยเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลย แล้วก็ตัวรถก็ไม่มีการตัดต่อมาด้วยเนาะ ส่วนเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เป็นระบบเบนซินล้วนไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเนาะเชื้อเพลิงที่ใช้เขาจะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้า นะคะ อี ยี่สิบ อี แปดห้า รองรับทั้งหมดเลย มาต่อกันที่ด้านบนหลังคานะคะ ก็จะมีในส่วนของครีบฉลามนะคะ ก็เป็นชุดแต่งมาจากโรงงานเช่นเดียวกัน ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์ด้านท้ายนะคะ ก็ใช้เป็นสีดำนะคะ เพื่อให้ตัดกับสีของตัวรถนั่นเอง แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ภายในตัวรถ กระจกบานด้านท้ายมีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้า แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายก็ใช้งานได้เป็นปกติด้วยเนาะอ่ะส่วนชุดโคมไฟด้านท้ายนะคะ เขาจะใช้เป็นหลอด แอล อี ดี เรียงกันอยู่ในชุดโคมไฟเลย แล้วก็การออกแบบโคมไฟของเขาเนี่ยจะเป็นแบบเรียวแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยรวมกันอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลย นี่ถัดมาก็จะมีในส่วนของตัวอักษรโครเมียมนะคะ ติดไว้ที่ด้านท้าย ซึ่งอันนี้จะเป็นรุ่นของเขานั่นก็คือยาริสนั่นเอง ตรงกลางก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์ Toyota อยู่ตรงกลาง แล้วก็เนี่ยมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้นะคะ ถึงสองจุดเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เวลาเราถอยหลังใกล้กับคนวัตถุหรือว่าสิ่งของนะคะ เซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยก็จะทำการเตือนนะคะ ให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเอง แล้วก็มีกล้องถอยนะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะคะ ก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนเลย แล้วก็ พลาดไม่ได้เลยเห็นไหมว่าด้านหลังเนี่ยมีการติดตั้งสเกิร์ตมาให้ด้วยนะคะก็เป็นสเกิร์ตสีขาวตัดกับสีดำนั่นเองคันนี้นะบอกเลยว่าตัว Sport Premium นะคะภายนอกนะคะที่เราเห็นอย่างชัดเจนเลย นั่นก็คือชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะแล้วก็สปอยเลอร์ด้านท้ายมาพร้อมกับหลังคาสีดำด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูนะคะในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังหรือว่าประตูที่ห้านั่นเอง สำหรับตัวคันนี้นะคะเป็น Yaris Hatchback ห้าประตูใช่ไหมคะนี่ก็ดูภายในของเขาเก็บของได้เยอะนะคะถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กที่มี body ในการเก็บของเนี่ยค่อนข้างกว้างอันนี้เปิดมาเราก็จะเจอในส่วนของถาดยางรองท้ายนะคะซึ่งอันนี้เขาก็เบิกมาจากศูนย์แท้เลยเนาะ มาเปิดมาด้านล่างนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยรุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่สำรองนะคะแต่เขาจะมีในส่วนของชุดปาลมฉุกเฉินนะคะแล้วก็เครื่องมือก็มีไว้ให้ครบเลยอันนี้เป็นชุดที่แบบติดรถมาจากศูนย์ป้ายแดงเลยส่วนรายละเอียดตัวโครงสร้างด้านล่างนะคะรอยซีลทางมะพร้าวก็สีเดิมๆนะคะสีเสมอกันเลยเนาะเม็ดอาร์ตเรียงกันทุกจุดอยู่ครบเลยนะคะฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมรอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมๆสีเสมอกันเลยนะคะเม็ดอาร์ตพวกนี้ก็อยู่ครบเลยนะคะซึ่งไม่ต้องห่วงเลยว่าตัวรถเนี่ยโครงสร้างเดิม body เดิมและที่สำคัญได้ warranty ศูนย์ยังอยู่ด้วย หากเก็บสัมภาระไม่พอใช่ไหมคะเราสามารถพับตัวเบาะของห้องผู้โดยสารเนี่ยเอนนอนไปด้านหน้าได้เลยจะทำให้มีพื้นที่เนี่ยในการเก็บของได้มากกว่าเดิมด้วยนะคะ อ่ะดูกันต่อในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายเห็นไหมว่าตัวน็อตเป็นสีเดิมนะคะไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับเลยนะคะทั้งสองข้างเนี่ยเม็ดอาร์คเรียงกันนะคะโอ้โหแต่คือสภาพตัวรถเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรถใหม่สภาพป้ายแดงด้วยเนาะ อ่ะอันนี้นุ่นพาเดินดูรอบตัวรถเรียบร้อยแล้วแล้วก็ด้านหลังเนาะเดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าไปดูกันต่อนะคะในส่วนของรายละเอียดภายในตัวรถกัน อ่ะ สำหรับตัวรถคันนี้นะคะภายในเขาจะเป็นแบบคุมโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะนี่ก็มาพร้อมกับกุญแจ smart keyless นะคะเห็นไหมแล้วก็เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะแล้วก็เหยียบเบรกเนาะกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะนี่ดูพวงมาลัยของเขาสิอารมณ์แบบรถสปอร์ตเลยรอยช้ำอะไรอย่างนี้คือไม่มีเลยนะคะสภาพคือแบบดีมากเนาะตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multifunction นะคะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดนะคะรับสายวางสายควบคุมจากตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของตัว cruise control ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นตัวสปอร์ตใช่ไหมแล้วก็มีแอร์แบ็กให้ถึงเจ็ดลูกกันเลยทีเดียวนะคะมาดูกันต่อในส่วนของเลขไมล์นะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสาม นะคะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า กิโลนะคะอันนี้เป็นเลขไมล์แท้จากศูนย์เลยนะคะคุณลูกค้าสามารถนำรถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะว่าเป็นรถใหม่สภาพป้ายแดงนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลตรงกลางนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงเนาะ ตัวนี้ก็คือจะได้เป็นจอ Android นะคะ สัมผัสทัชสกรีน สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เนาะ แล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์ถอยใช่ไหมคะนี่เขาก็จะเป็นในส่วนของกล้องมองหลังด้วยนะคะ มองเห็นได้แบบค่อนข้างชัดเจนเลยเนาะ นี่ก็เป็นของแท้จากโรงงานเลย ส่วนระบบแอร์อันนี้เป็นแบบออโต้นะคะ ปรับอัตโนมัติเลย แต่ว่าถ้าไม่ทันใจเห็นไหมคะ เราสามารถปรับเองตามใจชอบก็ได้ด้วย ถัดมาในส่วนของตัวเกียร์นะคะ ของเขาเนี่ยมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันได และในส่วนของตัวเบาะนะคะ เห็นไหม ของเขาเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตกแต่งด้วย ตรงเนี้ยพิเศษสุดๆเลย มันจะเป็นสีเบจนะคะ เพราะว่าเป็นตัวพิเศษตัวครบรอบ หกสิบ ปีนะคะ นี่แล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงนะ เห็นไหม ให้ดูแบบอารมณ์แบบรถสปอร์ตด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันไป นี่แล้วก็สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เขาก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกับด้านหน้าเมื่อกี้เลยนั่นคือสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยสีเบจน้อยๆ แบบนี้เลย มีสาย belt ให้ สาม เส้นนะคะ แปลว่าออกแบบมาเนี่ยรองรับผู้โดยสารเพียงแค่ สาม ท่านนะคะ เพื่อความปลอดภัยนั่นเอง และตัวเบาะอันนี้เนี่ยคือสามารถพับเอนนอนมาด้านหน้าได้เลย ก็จะทำให้มีพื้นที่ในการเก็บของได้มากกว่าเดิม ส่วนด้านล่างนะคะ ก็มีถาดยางรองมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วของแท้ตรงรุ่นด้วย แล้วก็ดีที่เพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับตัว Sport Premium นะคะ มีช่องจ่ายไฟมาให้นะคะ ถึง สอง จุดเลย อันนี้ก็คือเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารด้านหลังนั่นเอง เห็นไหมเนี่ย ดูระยะห่างของเขานะคะ ค่อนข้างกว้างนั่งเหยียดเท้าได้สบายเลย และในส่วนของตัวเพดานด้านบนเนี่ยเขาเน้นเป็นโทนสีดำนะคะ เพื่อให้การดูแลรักษาทำความสะอาดเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายด้วย และสุดท้ายนะคะ ที่นุ่นจะพาไปดูเลยจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าไปเราไปดูพร้อมกัน มาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันเนาะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะของเขาเนี่ยใช้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ อี นะคะ ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะ ตัวนี้ก็อัตราการสิ้นเปลืองนะคะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมัน แล้วก็ตัวนี้ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สนะคะ ทุกอย่างนะคะ สภาพแบบใหม่กริบสภาพป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องมาแต่อย่างใดเลย ในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะ เป็นสีขาวสีเดิมนะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับ น็อตแก้มสีเดิมนะคะ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์ คานนะคะเดิมๆเลยน็อตเชื่อมต่อคานทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยถลอกแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะนี่คานด้านขวานะคะ แล้วก็ น็อตแก้มด้านขวาก็สีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลย เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์นะคะ แล้วก็น็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาเห็นไหมคะ สีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงาน เขาก็จะมีสัญลักษณ์ toyota ปั๊มไว้แบบนี้นะคะ เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงาน และดูแผ่นกันความร้อนของเขาเห็นไหมคะว่าสภาพคือเนียนกริบเลยน็อตกริบทุกตัวอยู่ครบ และสุดท้ายสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานนะคะ แล้วก็สติกเกอร์สีก็อยู่ครบเลยนะคะ อันนี้เราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยไม่มีการชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำและที่สำคัญก็ไม่มีการตัดต่อตัวรถนะคะ ตัวเล่มทะเบียนรถก็ไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปของตัวรถได้ทุกคันเลยนะคะ อ่าก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถเข้ามาใหม่น้องๆ ป้ายแดงสำหรับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสาม นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ก็อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์เลยนะคะ สามารถ มาดูรถตัวจริงได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะส่ง location นะคะ รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้กับคุณลูกค้าได้ทราบกันนะคะ ก็ดูจบแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ ให้กับเพจธอร์ออโต้รถยนต์มือสองนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะ และสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย